พันเชื่อว่าคนชลบุรีร้อยทั้งร้อยไม่มีใครรู้จักสิ่งนี้ลองนำสิ่งนี้ไปถามคนชลบุรีคนพื้นถิ่นโดยกำเนิดไม่มีใครรู้จักเลยสักคนสิ่งนี้ก็คือกระรางหรือว่าข้าวรางนะคะ
คือ สิ่ง
เป็นอาหารพื้นถิ่นของภาคตะวันออกจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมบ้านวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองทำมาจากเมล็ดกระบกคั่วมาผสมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือ
มา อำ ท้อง แล้ว
เวลาทานเนี่ยจะเอาไปนึ่งแล้วก็มาคลุกกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะกินไปกับข้าวก็ได้ รสชาติจะมีความแบบเนยถั่วบางคนก็เรียกว่าอัลมอนด์เมืองไทยสำหรับใครที่อยากลองนะคะ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์อาหารชุมชน
จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตร
และวัฒนธรรมบ้านวังหว้าจังหวัดระยองอยากให้พวกแกไปหาลองกินกันมากพวกแกรู้ไหมว่าสรรพคุณของเมล็ดกระบกเนี่ยที่เขาเอามาทำกระรางนางให้พลังงานสูงแล้วก็มีไขมันและโปรตีนเยอะมาก
นี่ แล้ว คือเนี่ย
กระรางเนี่ยเปรียบเสมือนเนยถั่วแห่งผืนป่าตะวันออกทำมาจากเมล็ดกระบกแท้ๆ
เป็นการ
สืบทอดโดยชุมชนบางหว้าเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดระยองเอาไว้ คือจริงๆเป็นอาหารของคนเดินป่าในอดีตนะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยเขาจะมีการคั่วไล่ยางพิษก็ตำขณะที่ยังร้อนจะได้น้ำมันจากธรรมชาติออกมา
แล้ว
เนื้อสัมผัสจะมีความเหนียวแล้วก็เข้มข้น ปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ห่อด้วยใบขนุนใครอยากลองของดีจังหวัดระยองนะคะ
ใคร
ไปหาลองกันได้ถือว่าจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมบ้านวังหว้าพิกัดสั่งซื้อติดต่อเบอร์นี้ได้เลยจ้า
ถือ และ